สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าคลิปนี้ก็เดือนเพ็ญก็มาแปะอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งของสะสมของเดือนเพ็ญอีกเนาะค่ะเนาะค่ะเพื่อนๆบางคนอาจจะยังบ่เห็นเนาะค่ะเนาะก็ติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะว่ามีแบงค์หยังแน่เนาะค่ะเนาะเป็นแบงค์สะสมเป็นแบงค์ต่างประเทศของ อ่าเดือนเพ็ญที่สะสมมานะคะน้องเป็นคนเพิ่นเห็นว่ามักสะสมน้องสาวน้องเขยเพิ่นก็เลยเอามาให้เนาะค่ะเนาะก็เลยสะสมมาเรื่อยๆก็ประมาณสิบปีคือเก่าเนาะค่ะเนาะอันนี้ค่ะแต่ที่จริงมีหลายกว่านี้ค่ะแต่ว่าเดือนเพ็ญก็จำหน่ายไป หลายหลายรุ่นแล้วหลายใบแล้วเนาะค่ะเนาะจ้าค่ะ ก็ถ้าฮู้ว่าสิได้เฮ็ดคลิปนะคะสิได้เฮ็ดคลิปลงช่อง YouTube นี่บ่สิบ่จำหน่ายเลยเนาะค่ะเนาะจ้าค่ะนี่คือของสะสมคิดฮอดนะคะคิดฮอดคือเก่าค่ะคิดฮอด <laughs> ที่จำหน่ายไปนะคะคิดฮอดคือเก่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ได้ราคาสูงพอสมควรก็เลยจำหน่ายออกไปเนาะค่ะเนาะ จ้าค่ะ นี่แหละค่ะคือของสะสมแบงก์ต่างประเทศของเดือนเพ็ญนะคะเห็นป่ะคะอันนี้แบงก์ฟิลิปปินส์เนาะค่ะเนาะ บางใบบางแบงก์อาจที่ บางประเทศอาเดือนเพ็ญอาจสิบ่รู้นะคะก็ให้เพื่อนๆเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะค่ะเห็นป่ะคะ อันนี้แบงก์ประเทศเวียงจันทน์เนาะค่ะเนาะประเทศลาวนะคะสหอย่างก็สาธารณรัฐประชาชนลาวอย่างสิเนาะค่ะเนาะอันนี้ฟิลิปปินส์นะคะ เห็นปะคะอันนี้ดอลลาร์ค่ะอันนี้หนึ่งดอลลาร์บ่ฮู้ว่าเพิ่นเลิกใส่ไปแล้วเนาะบ่เนาะค่ะเนาะจ้ะมีเงินเกาหลีก็มีนะคะเห็นบ่คะเพื่อนๆคะ นี่คือของสะสมที่เดือนเพ็ญมีนะคะ สิบกว่าปีแล้วค่ะอันนี้แบงค์ข้างด้านหน้าของประเทศลาวนี่ด้านหลังของแบงค์ประเทศลาวนะคะ ค่ะเห็นปะคะ อันนี้ของเปโซของฟิลิปปินส์ค่ะหนึ่งร้อยเปโซเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่คือด้านหลังนะคะเห็นปะคะเพื่อนๆคะ อันนี้หนึ่งดอลลาร์ด้านหน้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ด้านหลังของหนึ่ง หนึ่งดอลลาร์นะคะเนาะเห็นปะคะ อันนี้บ่แน่ใจนะคะยี่สิบยูโรแม่นบ่คะหรือจังใดค่ะบ่บ่ค่อยแน่ใจเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า นี่ค่ะ ในเพจก็บ่ค่อยแน่ใจบางใบก็อาจสิรู้หรือเพื่อนๆรู้ก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นของสะสมก็เลย อาอาจสิรู้แน่บ่รู้แน่จังซี่เนาะค่ะเนาะจ้ะเก็บเดือนเพ็ญก็เก็บไว้อย่างดีพุ่นล่ะค่ะเห็นบ่คะ อันนี้ก็อันนี้ก็บ่แน่ใจนะคะว่าประเทศประเทศใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเดือนเพ็ญอ่านบ่ออกค่ะ เห็นบ่คะ <laughs> ค่ะ อันนี้ก็ เนี่ยก็ดองเงินดองบ่หรือเงินอีหยังนี่เกาหลีบ่คะหรือจังได๋บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะแต่ว่าที่แน่ๆคืออันนี้ฮู้แน่นอนค่ะพันวอนค่ะเพิ่นเขียนไว้พันวอนเนาะค่ะหนึ่งพันเกา หนึ่งพันวอนเกาหลีเนาะค่ะเนาะค่ะเห็นบ่คะ อันนี้ก็คิดว่าคงประเภทอ่าประเทศเขมรหรือประเทศพม่าเนี่ยค่ะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะจ้ะนี่คือของสะสมของเดือนเพ็ญเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่ติดตามชมคลิปของเดือนเพ็ญจ้าเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า